สวัสดีครับก็มาพบกับปูซานใน EP ที่ 2 กันสำหรับใน EP เนี้ยเราจะพาไปเที่ยววัดนะ ใครที่เป็นสายวัดห้ามพลาดเลย แล้วก็เราจะพาไปกินด้วย ไปดูว่าที่กินตรงไหนขนมอะไรอร่อยนะ และสุดท้ายเราก็เอาใจสายดื่มกันหน่อยนะใน EP นี้ไปดูกันเลยปูซาน EP ที่ 2 ครับ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับ
Tequila with some salt and lime. Oh my, am I alright? Thanks for asking.
วันนี้ที่หมายแรกของเรานะทุกคนก็คือวัดแฮดงยงกุงซา ที่เนี่ยเราสามารถมาโดยการขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีเขียวของเมืองปูซานอะมาลงที่สถานีแฮอึนแด จากนั้นให้เลือกทางออกที่ 7 นะ แล้วก็มารอรถเมล์สาย 181 ที่หน้าสถานีได้เลย โดยต้องเสียค่ารถเมล์อีก 1,200 วอน แล้วก็นั่งมาประมาณ 20 นาที ก็มาลงที่ป้ายของวัดแฮดงยงกุงซา ก็เราเดินจากตรงนั้นมา 10 นาทีก็จะถึงทางเข้าของวัดแล้ว วัดเนี้ยมีเจดีย์แคล้วคลาดด้วยล่ะ ใครที่มาไหว้เจดีย์นี้เขาบอกว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยไม่ว่าจะขับรถหรือว่าเดินทางไปที่ไหนก็ตามนะ เขาเชื่ออย่างนั้นแหละ ที่นี่เป็นวัดเก่าที่สวยสุดในปูซานเลยก็ว่าได้มั้ง เป็นวัดที่มีความเก๋ตรงที่สร้างอยู่บนโขดหินริมทะเล มาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1376 และได้ทำการบูรณะอีกครั้งในปีคริสต์ศักราช 1970 จนมาถึงปัจจุบันนี้แหละ
สวยนะ วิวสวยวิวสวย
แต่น่าเสียดายบางส่วนของวัดนะถูกทำลายด้วยไฟจากการลุกลามของประเทศญี่ปุ่นในอดีตที่ผ่านมา ใครที่มาวัดนี้นะก็เตรียมร่างกายให้ดีนะ เพราะว่าทางเข้ามันจะผ่านซุ้มประตูมังกรสีทองอลาม ผ่านอุโมงค์ขนาดเล็ก แล้วก็บันไดหิน 108 ขั้น รวมไปถึงโคมไฟหิน ต่างๆล้วนแต่เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเลย ด้วยความงดงามของท้องทะเลที่เป็นสีฟ้าครามกับวัดที่อยู่ท่ามกลางโขดหิน แล้วก็ยิ่งช่วงพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลย ลมเย็นๆที่พัดเข้ามาที่วัดจากทะเลมาสู่วัดนะ รวมไปถึงการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จากองค์พระสังกัจจายองค์ใหญ่แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะ รวมไปทั้งสถานที่ขอพรอื่นๆ เป็นอะไรที่ดูแล้วงดงามมากๆเลยล่ะ สำหรับใครที่มาปูซานก็อย่าลืมมาวัดแฮดงยงกุงซานะ วัดนี้ดีมากๆเลยทุกคน จากนั้นเราก็มาที่เมืองโพฮังนะ เมืองข้างๆของปูซานแหละ ที่เนี่ยมีสกายวอล์กที่สวยมากๆ นั่นก็คือโพฮังสเปซวอล์กนั่นเอง สำหรับการมาที่เนี่ยนะ ก็แนะนำให้เช่ารถมาจากที่ปูซาน ขับมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆ วิวระหว่างทางเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะ ราคาเช่ารถที่นี่ก็พอๆกับที่เมืองไทย ก็แล้วแต่เจ้าแหละ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกเจ้าไหนนะ สำหรับที่โพฮังสเปซวอล์กก็คือแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองโพฮังหลัก เป็นสวนสาธารณะนะ ที่เนี่ยเพิ่งเปิดเมื่อ 18 พฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วนี่เอง รับคนได้สูงสุดถึง 250 คนเลยนะ แล้วก็เข้าชมฟรีด้วยสำหรับวันธรรมดาตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 โมงเย็น แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็คือ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ ที่เนี่ยทำให้ลืมการเดินสะพานแบบเดิมๆไปเลย เพราะว่าเขาดีไซน์คล้ายๆกับรถไฟเหาะเลยนะ บางทีเดินไปก็เสียวนิดๆ เพราะว่ามันก็อาจจะมีสั่นหน่อยๆ ด้วยทั้งลมแล้วก็คนที่เดินอยู่บนสะพานแหละ แต่ก็เป็นอะไรที่สนุกดี แถมที่เนี่ยเป็นสกายวอล์กที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ด้วยนะ แล้วก็เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยเพื่อนๆเนี่ยมาดูวิวกันดีกว่า ไม่ได้อวยเลย สำหรับที่อื่นอาจจะใช้คำว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว แต่ที่นี่กลับเป็นคำว่ายิ่งสูงยิ่งสวย ยิ่งเดินขึ้นไปสูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งเห็นวิวชวนสะกดสายตาแบบพาโนรามาชัดเจนมากๆเลยแหละเพื่อนๆ ความสูงของที่นี่ก็คือ 25 เมตร แล้วก็ความยาวทั้งหมด 333 เมตร และมีบันไดทั้งหมด 717 ขั้น ทั้งหมดผลิตจากเหล็กกว่า 317 ตัน ซึ่งสามารถรองรับคนได้ 200 กว่าคนอย่างที่ได้บอกไปนะ และถ้าใครเคยดูเรื่องซีรีส์เกาหลี โฮมทาวน์ ชา ช่า ช่านะ ในช่อง Netflix อะที่เนี่ยคือทางผ่านที่จะไปที่นั่นแหละ ก่อนที่เราจะไปหมู่บ้านกงจินที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ก็ต้องมาแวะที่นี่นะ ที่นี่คือแลนด์มาร์คที่ไม่ควรพลาดเลยแหละ เป็นสกายวอล์กริมทะเลที่หาไม่ได้จากที่ไหน แต่เรามาเจอที่เกาหลีใต้นี้
เขาออกแบบได้ดีมากเลยครับดูครับ เป็นวิวที่สวยมากๆเลยครับ
อย่าลืมนะที่นี่เข้าฟรี แล้วก็จะหยุดทุกวันที่ 1 ของวันจันทร์ของเดือน และระหว่างทางที่เรากำลังตามรอยซีรีส์อยู่นั้น เราก็มาเจอจุดชมวิวอิกาลี ที่นี่เป็นจุดชมวิวรูปสมอเรือที่สร้างขึ้นให้ยื่นออกไปในทะเล มีความสูง 10 เมตร ความยาว 102 เมตร เป็นสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งที่คนเกาหลีนิยมมาชมพระอาทิตย์ตกดิน วันนี้เราก็ผ่านมาเห็นพอดี มันสวยมากๆเลยแหละเพื่อนๆ ที่นี่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ทั้งทะเลแล้วก็หมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ชายทะเล เหมาะแก่การถ่ายรูปชมวิวรับลม เป็นอะไรที่เอาใจมาปล่อยได้ดีเลยแหละทุกคน จุดชมวิวอิกาลีก็อยู่ระหว่างทางที่เราจะไปกงจินพอดีเลยนะ ถ้าใครผ่านมาก็แวะเข้าชมฟรีอีกเหมือนกัน และแล้วเราก็มาถึงที่หมู่บ้านกงจิน สถานที่ที่เป็น สถานที่ถ่ายทำซีรีส์เรื่องโฮมทาวน์ชาชาชา แต่เรามาถึงที่นี่เย็นไปหน่อยนะ ผมมาถึงที่นี่ในเวลา 5 โมง และท้องก็เริ่มหิวแล้วล่ะ เราคงต้องหาอะไรกินที่นี่ ที่นี่เขาก็ดีนะ เขามีแผนที่บอกเลยว่าตรงจุดไหนเป็นแลนด์มาร์คในการถ่ายทำซีรีส์เรื่องโฮมทาวน์ชาชาชาบ้าง เนี่ยเขาก็บอกไว้หมดเลย แต่เสียดายจังผมมีเวลาไม่พอไม่สามารถพาเพื่อนๆไปได้หมด ผมก็มาได้แค่ร้านกาแฟ ร้านเนี้ยที่เป็นร้านคาเฟ่ แล้วก็ร้านโบราณซูเปอร์มาร์เก็ตร้านนี้แหละ ทุกคนเดี๋ยวเรามาทานข้าวนะที่ร้านเนี้ยผมอ่านภาษาเกาหลีไม่ออกไม่รู้ว่าชื่อร้านว่าอะไร แล้วผมก็ได้กินอาหารเกาหลีที่เนี่ยอร่อยมากๆเลยล่ะเพื่อนๆ ถ้ามาที่หมู่บ้านกงจินห้ามพลาดร้านนี้เลยนะ หลังจากนั้นเราก็กลับมาที่เมืองปูซานนะ แล้วเราก็มาเดิน Walking Street เราก็มาเจอขนมอันหนึ่งที่ ไม่อยากพลาดที่จะรีวิวให้เพื่อนๆฟังเลยทุกคน ร้านเนี้ยดีมากๆ ขนมร้านเนี้ยอร่อยมากๆเลย เพื่อนๆไม่ได้อวยเลยนะ ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆจากร้านนี้เลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่อขนมว่าอะไรนะ แต่มันคล้ายๆแอนตี้แอนที่มีไส้ แล้วมันกลมกล่อมมากๆ กินเข้าไปแล้วมันกรุบกริบอะแต่ใครที่จะมาซื้อนะ ก็ต้องต่อคิวกันหน่อย ส่วนราคาก็อันละไม่แพงเลยนะ อันละ 1,500 วอนถึง 2,000 วอน แล้วแต่ว่ามันจะเป็นไส้อะไร ถ้ามีชีสก็จะแพง ก็คือ 2,000 วอน
กูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้สัตว์แม่ง
เดี๋ยวเราใช้
โอเคโอเคโอเคเฮียขอโทษกูนึกว่ายังไม่จ่ายกูก็เลยหมายยังนับเหรียญใหญ่ไอ้สัตว์กูนึกว่าให้เขา
อืม
เท่ว่ะ ต้องถามหมอดิ
เป็นไงครับหมอรสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากครับ มันจะมีไส้ น้ำผึ้งอยู่ข้างในหวาน
ไม่อร่อยไม่บอกอร่อย
อืม
ปิดท้ายยามค่ำคืนที่ร้าน 1943 โซจูแอนด์เบียร์ อันเนี้ยอยู่ตรงใจกลาง Walking Street ของเมืองปูซาน เดินขึ้นบันไดมาที่ชั้น 3 เราก็จะได้รับบรรยากาศของร้านที่เป็นร้านที่อบอุ่น ดูสบาย เปิดเพลงเพราะๆของเกาหลี แล้วก็รับประทานอาหารไปพร้อมกับกินโซจูบอมแล้วก็เบียร์ เป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยแหละเพื่อนๆ
เป็นไงรสชาติมาม่าเกาหลี หายากแก
เผ็ดเออใช่เผ็ดพอประมาณอร่อยกำลังดี ไม่ได้เผ็ดเยอะ ลองดูครับ มาม่า Korea in Busan มาม่าได้มาม่าได้ อร่อยเลย
ทุกคนถ้าใครมาร้านนี้นะ ห้ามพลาดที่จะมาแวะดื่มพร้อมกับรับประทานอาหารอร่อยๆร้านนี้อาหารอร่อยทุกอย่างเลยแหละ ทุกอย่างอร่อยหมดเลย รวมทั้งโซจูแล้วก็เบียร์ด้วย
Cheers.
เป็นไงรสชาติน้ำอันนี้
อร่อยชาหอมหอมดีมากเลย ช่วย
มันเป็นช่วย recovery ร่างกายใช่ไหม
ใช่ใช่แบบ
มันแบบ
ช่วยไปเคลียร์แบบ
จากที่กินเบียร์กินอะไรมาหายแห้งเลยนะ
fresh เลย
fresh เลยนะ
fresh เลย
สุดยอด
พรุ่งนี้กินต่อเลย
ใช่ เจ๋งว่ะ
ดีหอมหอมหอม
เออรู้สึกดีขึ้นมาเลยเฟรชชี่
fresh เลยเนี่ย
เออ
ไปกินต่อปะ
เออ
ปิดท้ายที่ปูซานกันที่ปูซาน station ก่อนที่เราจะนั่งรถไฟ KTX ความเร็วสูงที่เร็วที่สุดของเกาหลีใต้ ไปยังกรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลีกัน เรามาชมบรรยากาศปูซาน station สถานีรถไฟของเมืองปูซานกัน มีความสุขกับการเดินทางทุกๆย่างก้าว บางครั้งอุปสรรคของการเดินทางอาจไม่ใช่สภาพอากาศ แต่คงเป็นสภาพจิตใจ บางครั้งการที่เราไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จัก เราก็อาจจะเบาใจได้ และก็ฮิวใจของเราได้ดีเลยทีเดียวล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปด้วยบรรยากาศบนรถไฟ KTX ที่เป็นรถไฟความเร็วสูง ที่นั่งสบายมากๆของเกาหลีใต้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และคลิปหน้าเราจะไปไหนนั้นฝากติดตามกันไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับทุกคน